มารีวิวรถโฟล์คเต่านะครับ ของค่าย Willy กันนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟกันนะครับ UNICEF for Every Child ทำโดยโอนเงินเข้าธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรไทยไทยพาณิชย์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ไปก็ได้นะ สแกนแล้วร่วมบริจาคให้ยูนิเซฟนะครับแห่งประเทศไทย หรือจะ add ไลน์ที่ ไลน์ Official UNICEF Donation นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ สแกนอันนี้สะดวกสุดนะฮะ โอเค เพื่อจะร่วมบริจาคยูนิเซฟเพื่อที่จะช่วยเด็กๆทางด้านอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็การศึกษานะฮะ อย่าลืมนะครับยูนิเซฟไปทั่วโลก ขอบคุณนะครับ มาดูกันครับวันนี้เรามีรีวิวอีกแล้วมา รถคันนี้สวยนะครับ เป็นรถ Volkswagen เป็นรถสวยทีเดียวรถ Volkswagen นะครับ คันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ คันนี้มาจากญี่ปุ่น เป็นรุ่นล้อยางด้วยแหละนะครับ Volkswagen นะครับ เป็นโมเดล Diecast นะ Volkswagen ล้อยาง สวยงามมากนะครับทุกท่าน รถคันนี้สวยดีจริงๆนะฮะ รถคันนี้สวยมาก ดูดีครับ เป็นรถที่ดูดีสวยงามมาก เป็นรถที่เหมาะกับการสะสมเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ท่านใดที่จะสะสมก็เรียนเชิญ นี้ก็ยังดูดีนะฮะทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย รถ Volkswagen นะครับ New Beetle ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ New Beetle New Beetle New Beetle โฉมใหม่นะครับผมสีขาวสวยงามมาก อันนี้ของ Willy นะครับ ค่าย Willy นะครับ ทำอะไรได้บ้าง เป็นรถ die-cast สำหรับสะสมนะครับ คันนี้ก็แต่งเซอร์มานะครับ แต่งเซอร์ แต่งเหมือนรถที่แบบว่าจอดทิ้งอะนะครับ สีเหมือนกับรถที่จอดทิ้งนะฮะ เพราะฉะนั้นคือ งานจะดูดิบๆหน่อยนึงนะครับ เป็นรถที่สวยนะครับ ดูดีเลยนะฮะคันนี้ก็หลายๆท่านก็คงจะถาม เอ๊ะ อันนี้ใช่ Beetle เหรอคำตอบใช่นะฮะ มียี่ห้อด้วย Volkswagen นะฮะ ใช่ฮะ Volkswagen New Beetle ตอนนี้ก็นะฮะรีวิวเสร็จเรียบร้อยก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ นี่เป็นของเล่นมาจากญี่ปุ่นนะครับ ของเล่นมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ สวยงามนะฮะเป็นรถที่สวยงามพอสมควร เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูไหมครับ อย่าพึ่งเลยเนาะ แกะน่าจะไม่รอดดูแล้ว โอเค ยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านที่มาชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยก็ดีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ